สวัสดีครับ สวัสดีเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้นะฮะก็
ถ่ายคลิปบอก
สายตรง
ถ่ายเลย
นะครับ หาแอดนัยโพธินะครับพี่น้อง
มีข่าวดีแจ้ง
นะก็จะมาแจ้งข่าวดีให้กับทางแอดนัยโพธิกัน นะครับผม ข่าวดีนั้น
ครับผมว่ายังไง
รอฟัง
ข่าวดีอะไรเอ่ย
เอาเสียงขึ้นนะ
ข่าวดี
ข่าวดีจาก
ครับผม
USA จากคุณยาย USA
โอ้ คนเดิมหรือเปล่านี่ครับ
ใช่ใช่
น่าจะเป็นคนเดิมเนาะ
ใช่
ครับผมครับผมว่ายังไง
ก็ คุณยายนะส่งเงินมาให้เพื่อที่จะไปทำบุญกับชาวลาว คนที่ว่าจะทำบุญให้เมียที่เสีย้นะ
โอ ครับผม
3,000 บาท ฝากเจ้าไป
ครับ
แล้วก็
ครับ
ให้เจ้าให้นายโพธิ
ให้ใครนะ
ให้คุณพ่อที่ลูกเยอะๆนะที่เขาจะทำบุญหาเมียเขาน่ะ
พอเลี้ยงเดี่ยวนะ
ให้
ใช่ใช่
ครับผม
3,000 บาท 3,000 บาทฟังรายละเอียดนะ
ครับ
ให้คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่จะทำบุญหาเมีย
ครับ
3,000 บาท
ครับ
แล้วก็ให้นายโพธิ
ครับผม
3,000 บาท
ครับผม
พี่เอกกี้ พี่ไทโซ่ คนละ500 บาท
ครับผม
จดรายละเอียดแล้วเนาะ แล้วก็คุณลุงตาบอดที่อยู่กับลูกชายน่ะ
ครับ
ที่เพิ่งมีลูกสะใภ้น่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็พี่อุทิศคนละ500 บาท แต่ให้ซื้อสิ่งของแต่
อ๋อ
งบ500 บาทนะ คนละ500 บาท เน้นว่าให้ซื้อ
ครับ
ไอ้พวกอาหารพวก ของใช้ไปให้
อ๋อซื้อของใช้ไปให้
ไม่ต้องให้ เงินสด
ใช่ใช่
โอเค
คุณลุงตาบอดนะกับพี่อุทิศ
แต่ตรงนั้นน่าจะเรื่องข้าวสารด้วยแหละ
ฮะ
ซื้อข้าวสารไปให้เพราะว่าแกไม่มีข้าวสารกิน
งบคนละ500 บาท รวมแล้วก็จะเป็นของเจ้า3,000เนาะ
ครับผม
ของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว 3,000ก็เป็น6,000เนาะ
ครับ
แล้วก็พี่เอกกี้ไทโซ่
ครับผม
คนละ 500
คนละ500ก็เป็น1,000เนาะ เป็น
7,000
7,000เป็น8,000เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะส่งไปให้
เดี๋ยวโอนไปให้นะ
จ้า
และ นะ มีข่าวดีต่อเนื่อง
และ
นะลูกหลานของ
โอ้ข่าวดีหลายเลย
แต่แกยังไม่โอนหรอก แกบอกว่าจะโอนพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้ดีกว่า จากลูกหลานคุณยาย
โอเค
USA นี่แหละ
ครับ
เจ้ายังไม่ไปลาวใช่ไหม
ครับผม ฮะ
ยังไม่ไปลาววันนี้พรุ่งนี้ใช่ไหม
อ่าพระอาจารย์เราไปลาวอีกทีวันไหนครับ วันที่24
โอ้ อีกนานอยู่ โอเค โอเค
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อีก
หลายวันอยู่ ครับผม
โอเค รอพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเซอร์ไพรส์เนาะ
ครับโอเคครับ
โอเค ตามที่แจกแจงไปนั่นแหละเด้อ เดี๋ยวโอนไปให้
ครับ
เพราะว่า
โอเคครับ
โอเค โทรไปหาเดจังกึม เดจังกึมก็ไม่รับแต่นะ
โทรไปเบอร์บอก
ไม่แล้ว Facebook นี่เรา
โอ้ ก็โทรติดต่อยากเหมือนกันนะ
เออ
เหมือนมัน ไม่แชร์เน็ตใส่นี่หรือเปล่า
อืม
เออไปก็ไม่ได้โทรเลย
อืม
ไปลาวก็ไม่ได้โทรกลับไทยเลย
สนุกไหมไปลาวน่ะ
ก็สนุกอยู่
อืม
สุดยอดเลยเหรอ ได้เลยเหมือนจะรัก รักลาวแล้ว
อืม
เหมือนจะไปเป็นเขยลาวเลยตายแล้ว
โอ้ ตายแล้ว เออ
จะไปอยู่5 วันเสร็จเนี่ย
เป็นไง
ได้แล้วพี่
อากาศร้อนไหมที่บ้านน่ะ
โอ้ยร้อนเหมือนกันแหละ
ที่ลาวหรือที่บ้าน
เออที่บ้านกุสุมานเนี่ย
ไม่ร้อนแล้วเขามีแอร์เนาะ
อากาศร้อนอยู่
หิมะตกบ่
ร้อนสุดๆหิมะมันไม่ตกหรอก
บ่
แต่ว่าพี่บ่าวแกใจแกอยู่ลาว
โอ้เออไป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  ใจอยู่ที่ไหนก็ไปตรงนั้นแหละ เอออย่าฝืนใจตัวเอง
ได้แล้ว
เราต้องทำตามใจตัวเอง
อ่ะอวยพรอวยพรให้คุณยาย USA หน่อย
ยังไงก็ขอให้คุณยายเนาะ USA นะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คิดถึงไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ครับขอให้มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปได้คืนร้อยเท่าเป็นเท่านะครับ ครับผม ได้ครับ
โอ้โอ้
ขอบคุณมากครับที่เมตตาพวกเรา
โอเค
ครับผมวันที่24นั่นแหละเดี๋ยวค่อยกลับไปลาวอีกทีนึง
โอเค
โอเคโอเค เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
อ่า
สมหวังดังปรารถนา
สบายดี
โอเค บ๊ายบาย
สบายดี
ครับสบายดีโดย
โดยโดย
โดยดีทุกท่านนะครับผมก็ สายตรงเนาะไปหาแอดในนะ3 ครั้งนะครับ ถึงรับสายสงสัยติด
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่นะครับ ก็เราทำตามจุดประสงค์ของพี่น้อง FC นะครับคุณยายจาก USA นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> นะ นี่ ก็พ้น ข้อกล่าวหา เอ้าไม่ใช่ข้อกล่าวหาเราไม่ใช่ผู้ร้ายเนาะ <laughs> ข้อกล่าวหานะครับ ว่าพวกเรานะอมเงินอีก <laughs> นะครับ นะก็ เรียบร้อยนะครับ
รอก่อนปิ้งปิ้งก่อน
รอปิ้งปิ้งก่อนนะฮะ FC นะ ตรงนี้ก็วันนี้รู้สึกว่าคล้ายๆอาจจะไม่สบาย นะครับ นะก็เห็นกินข้าวกินยาไม่พูดไม่จาเลยนะครับ เช้านี้ นะ ก็สบายใจไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมละ
8,000 โอ้ยร้อนนะฮะ FC ทุกท่าน นะ สงสัยจะ ยังไงแล้วลุงนี้นี่วันนี้ <laughs> จะได้ไปหรือเปล่าเนาะดูอาการ เพลียๆนะฮะตั้งแต่เช้ามาตรงนี้ก็ไม่ค่อยพูดค่อยจา นะครับ สอบถามก็ รู้สึกปวดหัวเนาะ ใครๆก็ปวดหัวนะครับพี่น้องมันอากาศมันแปรปรวนนะครับ มันร้อนแบบนี้แปด
เท่าไหร่นะลืมอีกละ
นะครับ นะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง FC
10
ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ที่ยังอยู่กับผม
พัน
นะครับ FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ นะผมก็จะนี่แหละฮะ FC ส่วนมากก็จะทำคลิปนะแบบ ไร้สาระแบบนี้แหละครับ <laughs> เพราะว่าคนมันไร้สาระนะครับ ก็ว่าจะ
เรียบร้อย
ตั้งชื่อใหม่นะครับช่างพงอะไรเนาะ
ช่างพงพาป่วง
นะสายป่วงบ่ ช่างพงสายป่วง <laughs> นะครับคิดเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนชื่อนะ FC นะเปลี่ยนชื่อใหม่ นะครับ นะใครที่มีไอเดียเก๋ๆนะครับคิดชื่อ ให้ผมก็
โอนแล้วจ้า
คอมเมนต์มานะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ